สองจานเนี้ยร้านนี้ดีกว่าผมใช้ร้านนี้เลยมื้อเนี้ยอร่อย
แต่ตอนนี้บอกได้คำเดียวว่าร้อนนิ้วชี้ ร้อนมากครับกระทะร้อนของจริงเออเขาเขาบอกว่าไอ้คือต้องเคี้ยวมะนาวอาม
เหรอ
อืม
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 โอเค
คือขั้นแรกคือเราต้องเอาเลมอนมาแล้วก็เอาบีบหอยใส่
ไม่ใช่สลับกัน
แล้ว
เป็นงั้นไป
อ่ะ
อ่ะ
ก็
นี่ผมขอลองแบบเรียวๆก่อนแล้วกัน
เขามีที่คงที่แคะอะไรไหม
น่าจะไม่มีนะ
แกะยังไงลูกพี่
อ่าโอเคโอเค อ่าโอเคอันนี้อ่ะ เปิด เปิดมาใช่ป่ะแล้วเราก็ข้างในทิ้งแล้วกินเปลือก
ไม่ใช่เพราะเปลือกกรอบได้ที่แล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่า
ขอเรียวๆก่อนแล้วกัน
อ่าโอเคโอเค
แล้วคือมันมันมีมันมีข้าวอยู่ข้างในเลยใช่ปะ อ๋อนี่ไงมันแกะง่ายๆเลย
รสชาติเหมือนหอยข้าวกระเทียมเหรอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แต่ก็อร่อยอยู่ เหมือนข้าวกระเทียมเลย
ใช่ไหม
นี่แหละ คือที่บอกว่าอาหารตุรกีอ่ะ อาหารตุรกีกินง่ายแม่งกินง่ายจริงๆแม่งอร่อยจริงท่านผู้ชม
แล้วนี่คือปลาหมึกเหรอพี่ใช่ไหม อันนี้คือปลาหมึกเหรอ
ไหนงั้นผมขอลองแบบ
อันเนี้ย ผมบอกเลยนะ
ต้องขนาดไหนพี่
ตั้งแต่มาที่นี่นะผมกินประมาณมื้อเนี้ยประมาณมื้อมื้อที่สี่ มื้อนี้อร่อยสุด
แมนมึงใส่สักครึ่งลูกอะน้อง
และหอย
แล้วผมเปรี้ยวด้วยดิ
รับรสเลย
หอยเนี้ย แม่งคือหอยแบบรสชาติแบบหอยซีฟู้ดบ้านเราอ่ะบวกกับข้าวอบรสชาติแบบติดเค็มนิดๆอ่ะเดี๋ยวผมแล้วก็แล้วเราก็ใส่ใส่มะนาว
เอ้า ตรงนี้มีแต่ข้าวไม่มีหอย ของผู้บริโภคนี่หว่า
นี่สองสามหยด
ไหนนะ
หืม อร่อยอร่อยแบบอร่อยจริงจัง
แต่ผมได้อือไม่มีหอยมีแต่ข้าว
อ่ะ อันนี้ ส่วนนี้คือปลาหมึกนะครับปลาหมึกชุบแป้งทอดกับน่าเป็นครีมซอสใช่ไหมพี่ ใช่ไหม
เอางี้
เห็นแล้วขาวๆก็โยเกิร์ตไว้ก่อน
พี่โคกร้อนเว้ย
ร้อนเหรอ ร้อนปะ
ร้อนเหรอ อืม
อันนี้เป็นร้านแบบซีฟู้ดเหรอ
กัดคำแรกเหมือนเกี๊ยว
อันนี้คือร้านซีฟู้ดเหรอ
อืมอืม
เหมือนเกี๊ยวใช่ไหม
อืม
เหมือนเกี๊ยวทอด
หนึ่งเกลือทอดบางๆ เออ
เหมือนเกี๊ยวทอดเลย
มันคือ feel เหมือนปลาหมึกที่ชุบด้วย
เกี๊ยว
แป้งเกี๊ยวอ่ะ
อืมใช่
อืม
ใช่พี่ถ้ากินถ้ากินเปล่าๆนะ
เหมือนเกี๊ยวอะ คือเกี๊ยวเลยอ่ะ
ผมขออนุญาตเลยนะ คำเนี้ย อาจจะออกไม่รู้ออกอากาศได้ป่ะนะอ่ะผมใช้คำนี้กันเดี๋ยวไปดูดเสียงออกนะ ไอสองจานเนี้ยร้านนี้ดีกว่าผมใช้ร้านนี้เลยมื้อเนี้ยอร่อยยี่ จริงๆหามโค้กได้
ใช่ ผมว่าอร่อยอร่อยอะคือเป็นเอาเป็นว่าร้านที่สองแล้วกันที่ผมไปกินเพราะร้านแรกผมไปกินเซาเบย์มาแล้วอันนี้ร้านที่สองเป็นอาหารที่ดีอ่ะ
อืม อ่า แจ่มเลย อืม
ดีในดีในตุรกีเพราะว่าปกติแล้ว
กินง่ายด้วยอะไรด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ผมแกะมาผมไม่เจอหอยอีกผมงงเนี่ย เฮ้ย ไม่มีอีกแล้ว
อีกด้านหนึ่ง
อยู่อีกด้านหนึ่ง
อ่ะ
มึงปิดแล้วเปิดใหม่
มันไม่มันติดกันเลยเนี่ยมันติดถ้ามันอยู่ด้านไหนมันจะอยู่ด้านนั้น
นี่เราตลกไอ้นี่ปะเนี่ยมุก
ไม่มี
อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะ
มุกข้าวมันไก่วะเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ไงหอยอ่ะ
ไม่มี ไม่มี
ไม่เขาสับละเอียดมาแล้ว ใส่ไปในข้าวหรือเปล่า
เฮ้ยแต่อันนี้อันอันนี้มันจะมาบางๆอย่างนี้นะต้องดูดีๆนะเออ
อ่ามันจะมาบางๆมันมี เมื่อกี้ก็มีนะเห็นปะอันเนี้ย
แต่ผมพิมพ์เปิดมาพี่แจ๊คครับลาเป็นแถบเลยไง
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะมันติดอยู่ไหนปะมันบางๆอะนะ
เฮ้ยแต่อร่อยว่ะอร่อยอร่อยมากเลยแล้วแต่เขามีช้อนส้อมให้นะเผื่อใครที่แบบไม่อยากใช้มือหรือว่าจะมีไปไหนต่ออะไรเงี้ยแต่คือเขามาตอนไหนรู้ไหมตอนกินจะเสร็จแล้ว มันคือเครื่องในแกะ ไส้แกะย่างกระทะร้อน
ร้อนจะไปแมนเอามือจับดิ ไปไง
ตลกอ่ะ
อีกูเหวอเลยเมื่อกี้
ขอขอชิมชิมแล้วกัน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย กินกับขนมปัง
ใช่เหรอพี่
ใช่ใช่วางวางกับขนมปัง
อยากกินน้อยๆอ่ะ ไม่ได้อยากกินเยอะ
เอาเลยลองดูเออนี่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  จัดไป
ผม
ม้วนม้วน
ผม ผมเคยมีความรู้สึกที่ไม่ดีแกะผมจะลอง
อันนี้เป็นเป็นเครื่องในด้วย
แต่ตอนนี้บอกได้คำเดียวว่าร้อนนิ้วชี้ ร้อนมากครับกระทะร้อนของจริง
เฮ้ยแม่งร้อนยันปลาย
เป็นไง
ก็อาจจะลองครับแต่ไม่ใช่ทางผม
ไหนไม่ไปป้อนผมบ้างไง
เอ้ย ขอบายครับ
ป้อนผมบ้างไง
อันนี้นี่เดี๋ยวพี่ทำให้เดี๋ยวพี่ทำให้
อ่าโอเค นี่เห็นปะ
โอ้โหโอ้โหพี่เบลเลอร์เลยนะ
เออ
อ่าเสร็จปุ๊บมะเขือแปะ
อ่ะ ใช่ใช่ใช่
เออ แล้วก็เดี๋ยวทำเป็นเบอร์เกอร์
นี่
เฮ้ยพอพอพอ
อ่าจับเลยเนี่ย
ไม่มึงต้องฉีกพริกแกงหน่อยได้ไหม
จับไปทั้งคำเลยเอออ่ะกิน กินมันร้อน กดกดกดบีบบีบแล้วกดเข้าปากเลย
มึงจะหมุนหาองศาอะไรอะ
เออ ไอตัวนี้ชอบแกะตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะ
เอ๊ะ แต่ไม่ไม่ขาวไม่มีกลิ่นแกะนะ
ไม่สาบ ไม่คาว
ใช่ใช่
กินได้อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าเบสจากคนที่ไม่ชอบแกะนะแต่พอมาลอง เขาบอกว่ากินได้โคบอกว่ากินได้
กินได้ครับ ถ้าใครถ้าใครที่ชอบรสชาติแบบนี้คือ
อืม
กินได้เลยแต่ผมเป็นคนที่ไม่ชอบทั้งแกะแล้วก็เครื่องในแต่ผมลอง
อ่า อ่าจะได้รู้ใช่ไหมเป็นไงคอมโบนี้
น่าจะได้รู้
แป๊บนึงพี่พยายามอยู่
กำลังกำลังแยกรสชาติอยู่ตอนนี้ ประมวลผล
โอ้โหเหนียวจัดเลย
โหเอ็นคอขึ้นเลยนะมึง อันนี้เหนียวแกะเหรอ
เดี๋ยวลง
อธิบายเป็นคำพูด
ไม่เคยกินอ่ะมันก็เลยพูดบอกไม่บอกมาไม่ถูกอะว่ามันเป็นยังไงอ่ะ
คือ คือคือว่าอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ใช่ปะล่ะ
น้อง งั้นเรา
เอาพี่ครับขอปากกากระดาษหน่อยให้น้องผมเขียน
งั้นเราว่า กินอร่อยไหม
บอกไม่ถูกมันมันไม่ได้มันไม่ได้รู้สึกว่าแย่อะ แต่
อ่า
อืมแต่มัน
อร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้
กินได้
อ่ะ
ใช่มัน
กินได้
สำหรับผมก็
กินได้
อ่าแต่สำหรับผมนะ
คือกินได้
ผมว่ารสชาติดีมากเลยบวกกับเครื่องเทศ <coughs> คือที่พี่รู้ละที่มันไม่มีกลิ่นอ่ะเพราะว่าไอไอตัวเครื่องเทศที่ที่โรยมาเนี่ยที่โรยมาเนี่ยกลบกลิ่นแกะหมดเลยสาบแกะหมดเลยหมดหมดคือหมดจริงๆแล้วก็ตัวตัวเนื้อแกะเองเนี่ยเคี้ยวง่าย
เครื่องเทศใช่ไหมพี่ อืม
แล้วก็แบบมีแบบติดแบบกรอบนิดๆเออแล้วพอลองวางมะเขือเทศหรือว่าพริกหยวกเข้าไปเนี่ย
เฮ้ย
โคตรดี
ทำไมกินแกะธรรมดาแล้วเป็นไง
อร่อย
อ่าแต่ถ้าบอกกินกับขนมปังไปเป็นไง
ใช่ไหมอ่า เหนียว
ไม่รู้รสเลย <laughs> เอ็นคอขึ้นเลยเมื่อกี้นึกว่าร้องเพลงมา
อ่า อ่ะอันนี้ผมว่า น่าจะเป็นอีกหนึ่งจานที่
อร่อย
อร่อยนะแต่เราต้องระวังอย่างหนึ่ง
อุ้ยแต่กรอบมากนะ
จริงเหรอ
จับจับปุ๊บหักเลยเมื่อกี้
อืม
อ่า
โหยแม่งสู้ซ่อมอยู่นะ
เป็นไง
แน่นอยู่แน่นอยู่แน่นอยู่
แม่งสู้สู้ซ่อมอยู่ท่านผู้ชม
อยู่แน่นอยู่
เหมือนเขาจะไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะ
แล้ว
เฮ้ยมันต้อง
คำต่อไป
มันต้องแบบนิดนึง
ต้องไม่สุกมาก
วิธีดู กัดไปอ่ะกุ้งฟรีซหรือกุ้งสด
อ่ะลองดู
อ่าไหนลองอ่ะ
เดี๋ยวดิเอาอยู่นี่ผมจะกัดของผมนี่ไง
เอากูจะป้อนนี่ไง
ไม่ต้อง
เอา
ก็คือไปเลยสวบเลย เฮ้ยได้ยินเสียงเนื้อเลยว่ะเอาจริง
เป็นไง
เฮ้ย กุ้งสดไหมกุ้งฟรีซเพราะรสชาติความสดของกุ้งยังอยู่
ไม่มีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำละลายมารวม
อันนี้ อันนี้คือคือแบบว่าจากเด็กเลเลย
อืม
อืม
จริงๆระยองครับ
คุณคนจังหวัดอะไร ระยองนี่ไงอันนี้
บ้านเกิดติดริมเล
อันนี้การันตีจากเด็ก
ออกเลตั้งแต่เด็ก
ออกไปทำอะไร
นี่
แม่โยนทิ้งให้ดื้อ
ไม่ได้หาปลาไม่ได้เลยนะ
เฉียบ อุ้ย
เออผมลองดู
โหสัมผัสแรกร้อนเลยล่วง
แต่คือสดเลยนะ
สดจริงพี่สด
โหดูดิดูหัวดูหัวของของตัวนี้ดิ
ดำเลยเนี่ย
ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้
หัวกุ้งสิไม่หัวกู
ทั้งตัวว่ะ
อืม
เฮ้ยอันนี้จริงๆไม่ได้เฟกกุ้งสด
เออเขาเขาบอกอ่ะไอ้คือต้องเคี้ยวไม่เอาอาม
เหรอ
อืม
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 อุ้ย
โอเค
เฮ้ย
เป็นไง
เฮ้ยเฮ้ยดีดีดีแบบ ตื่นเลยเหรอ ตื่นเลยเหรอ
น้ำลายไหล
หืม
อร่อยหรือเปล่าเปรี้ยว
อร่อยเลย
อร่อยผมให้เลยร้านนี้โอ้โหใครมาตุรกีมากินเถอะ จริง โอเคครับ
เอาป่ะคนละครึ่ง
ก็อันนี้เป็นเมนูประมาณนี้
กินมาคนละครึ่ง
กินอะไร
ของมื้อดึก
คนละครึ่งกุ้ง
มื้อดึกของน้องๆนะแล้วเดี๋ยวเรากินนี้เดี๋ยวเราก็จะปล่อยน้องๆกลับไปพักผ่อนเพราะพรุ่งนี้มีซ้อมด้วยใช่ไหม
ใช่ครับพี่
พรุ่งนี้มีน้องๆมีซ้อมด้วย
เอ้า จิบหาย
ฮะเดี๋ยวเราลากันด้วยมือนี้เลยบ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย
อาริกาโตโตเซมัสกามากาเซ
<laughs>
Time to get in the zone.
Yeah, yeah, I said the hunt is on. Time to make it happen, time to get in the zone. Time to get in the zone.